เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกัน งานสิได้ส่งมื้ออื่นเด้
เป็นครูตีคิดว่า
ติดรอคักคักโอ้ เบิดทางไปเลย ไปร้านเน็ตร้านใดก็เต็มเต็มเต็ม โอ้
คะแนนสิได้บุมื้ออื่นนี่ก็ได้
คะแนนบ่ได้มันบ่เป็นหยังเดะ เรายังซ่อมงานได้เดะ ติดรอติดศูนย์นี่มันสิยากนะ
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นก็เต็มอีกครูแฮ่งให้ส่งมื้ออื่นนี่โอ้ยกว่าสิแก้งานได้
คิดยากเด้บัดนี้
เอ้ยจักสิให้เฮ็ดหยังบุหลายแท้เดี๋ยวนี้
วัยรุ่นเซ็ง โอ้ย
เอ้ยอ่านบัญชีแล้วเดี๋ยวนี้ เอ้า พากันไม่เห็นหยังอยู่เนี่ย
เฮ็ดรายงานแล้วร้านเน็ตอยู่ไสก็เต็ม
เฮ้ยมันบดโซลานปานนั้นเตี้ย
เบิดนั่นแหล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เด็กน้อยติดเกมหลายเด้เดี๋ยวนี้
เอ้าคอมอยู่บ้านบ่มีบ่
บ่มีแหล้ว
บ่มีแล้ว
เออ
มื้ออื่นก็สิได้ส่งงานล่ะ
ส่งครูได้ล่ะ
ส่งครูพัชรีหั้นแหล้ว
เพิ่นหายบ่
ฮ้ายแล้วเนาะตีพร้อมพู้นแหล้ว
เฮ้ย
ติดล้อนำพู้นแหล้ว
ตายบัดนี้เฮ็ด
เกรดก็สิบ่มีแล้วบัดนี้
บ่แม่นพากันมานั่งซุ่มอิหยังอยู่นี่ไปอีหาไปซั่นไปเฮ็ดศูนย์
ไปไส
ไปเฮ็ดไส
ได้
อยู่ศูนย์อยู่โซ่เนี่ยอยู่ข้างตลาดนี่อยู่โซ่เน็ตนะรู้จักอยู่บ่
ศูนย์ อยู่โซจั่งใดเดี๋ยวนี้
เคยไปอยู่บ่
บ่แล้ว
บ่แหล้ว
เนาะไปซั่นนี่พาไปเบิ่งซั่น
ไป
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 ไปซั้นเรา
ไปนำ
เอา
ไปนำกันนี่ละ
ไปยศเพื่อน
โอ้ยออกเลย
ไปย่างไปเด้อเอารถถีบมาซ้ำนี่
เอาวางไหนน้อ
ขี่โอต่อไปก็ได้
ไปย่างเรา
ไป ไปโอ้ยผมลม
ฮอดแล้วบ่อ้าย
เข้ามาข้างในก่อน
เอาอ้าย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาบ่ต้องย่านดอก บ่มีผี เอามาผีก่อนบ่ต้องซื้อก่อน
ลงชื่อหยังอ้าย
ห่วยต้องซื้อเป็นเด็กเป็นต้นเนาะเขามาใช้งานอยู่นี่
ซื้อเลยต้องซื้อเนาะ
เอา ก่อนที่เขามาสวนนี่ก็ลงซื้อไว้ซะก่อน
ลงเบิดเลยบ่อ้าย
ลงตามได้ลักษณ์อักษรนี่ละ
เขียนเป็นตัวเลขไว้เหรอ
ลงแต่ชื่อบ่อ้าย
สำนีก็แล้วนะ
ลงหลายๆคนว่ะ
น้องเบิดได้บ่
ไปลงเครื่องแล้วแหละสามารถเปิดเครื่องให้อยู่ใช้เครื่องเลยตามมัธยาสเลย
เครื่องนี้ใช้ได้บ่อ้าย
ฮะ
เครื่องนี้ใช้ได้บ่
ได้ ได้ที่การเบิดละเครื่องละ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง ต้องการเครื่องใด เนาะเปิดโปรแกรมนี่แหละพิมพ์งานลงไป
ทีมงานควรที่ผู้สั่ง
ตามผู้สอนล่ะผู้สั่งยังก็เฮ็ดตามนั่นล่ะ เอาไปเฮ็ด
มึงมาพิมพ์แบบนี้ พิมพ์แม่ไอ้พิมพ์พิมพ์แล้วเด้อ
ไอ้
บอก
เร็วเร็วปิดแน่
เจอแล้วบ่ ก็เรียกว่าไอ้แห่
ของเขาสุดยอดเลย
มาเปลี่ยนเนาะ
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวสังกินกันก็ไปที่แซม แล้วก็พิมพ์เหมือนบ่
แล้วก็อันไหนอีกแล้วพิมพ์นี่บอก
นั่นละ
แล้วก็อันไหน
แล้วก็พิมพ์เลย
กดเลยบอก
โอเค
นี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ครับ
หลายๆครับ
นะ
หลายๆครับ
ให้เราบอกถือโคตรดีแล้วบ่
ครับ
แล้วเนาะ
ได้
ถ้ามีงานอีหยังเกี่ยวกับทางด้านอุปกรณ์ด้านไอทีแล้วก็ สมบวกเกี่ยวกับเฮ็ดไร่ดอกรายงานคนหาข้อมูลทางด้านอินเทอร์เน็ตให้มาใส่อยู่ศูนย์บริการ USOnet ได้ เพราะว่าโครงการของกสทช.เพิ่นสนับสนุนมาให้มาจัดตั้งเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและบุคคลทั่วไป และคนที่ได้โอกาสต่างๆเนาะ
ครับ
มากระส่วนหมู่พวกเอียงมาหลายๆคนบอกพ่อบอกแม่บอกพี่น้องคนบอกไปฮอดยายประตูคนมา
ครับ
คนอยากใส่งานใส่คอมเป็นจังซี่
ครับ
คนมาเรียนรู้อยู่นี่ได้ครับบ่มีเอียงสอบถามหรือยังมีขอเอียงสงสัยมาถามพี่ได้พี่ก็อยู่ประจำอยู่ศูนย์นี่ตลอดล่ะ
หยุดซุมื้อบ่ครับ
เฮ้ยก็หยุดอยู่มีมือหยุดอยู่อยู่วันพุธ
หยุดไม่ได้ครับ
อยู่วันพุธให้ไอ้ซ่อมมีแห้งเนี่ย เนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปบอกให้พ่อให้แม่ฟังเนี่ย ว่าอยู่นี่มันมีอีหยังดีเนี่ยมันมีอีหยังหลายกว่านี้อยู่เดี๋ยวนะให้มันศึกษาค้นคว้าเบิ่ง
ครับ
นะโอเคเราร่วมกัน